สวัสดีจ้ะพี่น้องหมองไปมื้อนี้อาต้อยสิพามาเบิ่งต้น Löwenzahn เนาะหรือต้นฟันสิงโตนั่นเองจ้ะนี่จ้ะดอกของเขากำลังออกงามมากเลยจ้ะเต็มสวนเลยจ้ะนี่สวนหลังบ้านเลยจ้ะ งามงาม เดี๋ยวต้อยสิมาเก็บดอกเขาเนาะเอาไปทำชาจ้ะ จ้ะ ตะกร้ามานำ ดอกเขาออกหลายหลายจ้ะเพิ่ง เดี๋ยวต้อยสิเอาต้นเขาขึ้นบ้านไปนำเนาะจ้ะเนาะ จ้ะต้นเขาจะเป็นลักษณะนี้จ้ะ หลายคนอาจจะหูจักแล้วก็ได้เนาะจ้ะเนาะ ใบก็จะเป็นแฉกๆจ้ะ อันนี้กินได้ ทั้งต้นทั้งดอกทั้งใบทั้งรากได้จ้ะเด้อ พอดอก ฟันสิงโตนี่ถ้าเก็บไปก็ต้อง ทำภายในวันนั้นเลยเนาะเพราะกระสันเดี๋ยวมันสิบานจ้ะมันจะออกเป็นสีขาวนะจ๊ะเนาะ จ้ะ ผึ้งเยอะๆมือนี่ อาต้อยสิส่งข่าวพี่น้องนำเด้อจ้ะเด้อที่อาต้อยบ่ค่อยได้เข้าไปหาเพื่อนๆช่วงอาต้อยสุขภาพบ่ดีเด้อจ้ะเด้อ ก็ประมาณเกือบ2 อาทิตย์แล้วจ้ะอันนี้อาต้อยเพิ่งดีขึ้นเนาะ วัง4-5 มื้อนี่ก็ดีขึ้นแล้วล่ะจ้ะ อาต้อยลั่นไปแลนหาเพื่อนเนาะ โรคเก่าอาต้อยกำเริบแล้วจ้ะเลือดบ่เลี้ยงสมองแล้วจ้ะเนาะ ไปแลนหาเพื่อนล่ะไปเพ่งใช้สายตาหลายนะจ้ะ อาการก็เลยกำเริบ เวียนหัวหน้ามืด มันบอกว่าถือเลยจ้ะทั้งอ้วกทั้ง ทายเหลวนะจ๊ะเนาะ ดอกเขาเยอะมากเลยนี่จ้ะผึ้งกับมาตอมอาต้อยบ่อยากเก็บเลย สงสารผึ้งเนาะเดี๋ยวก็ปล่อยไว้เขากินน้ำจ้ะ แต่เดี๋ยวเสือขึ้นไปอีกแค่กอหนึ่งนี่จ้ะ กอนี่เนาะจ้ะเนาะ เขามีประโยชน์มากเลยจ้ะถ้าอยากรู้สรรพคุณหรือยังเกี่ยวกับไอ้นี่ ให้ไปช่อง ทยาช่องน้องทยาเด้อช่องคนรักเห็ดเด้อจ้ะเด้อ พิมพ์เป็นภาษาไทยก็จะเห็นจ้ะ เพราะของน้องเพิ่นนี่ สิบอกรายละเอียด และอธิบายได้เป๊ะมากเลยจ้ะ ดอกมันนี่เขาไปทำน้ำผึ้งหรือทำชาก็ได้เนาะจ้ะเนาะ งามงามนี่จ้ะ อันนี้ก็เป็นต้นหญ้าเอ็นยืดด้วยจ้ะนี่ มาจ้ะพี่น้องจ๋ามาเก็บกันจ้ะ อาต้อยเก็บได้เกือบเต็มตะกร้าแล้ว งามงามจ้ะ ประโยชน์ก็เยอะแยะเลยเนาะ แล้วต่อจะเอาไปแกงจ้ะ นี่จ้ะ ต้อยก็เก็บได้ตะกร้านึงละจ้ะ จักหน่อยก็สิขึ้นบ้านแล้วเนาะจ้ะเนาะ เลยจ้ะ จ้า ต้อยก็เก็บได้ตะกร้าหนึ่งแล้วเนาะจ้ะเนาะ อย่าลืมนะจ้ะพี่น้องจ้า สำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจอาต้อยแหน่เด้อจ้ะเด้อ ก็เดี๋ยวต้อยสิเอาไปต้มเป็นชา แล้วก็ไปทำเป็นน้ำผึ้งเนาะจ้ะเนาะ ส่วนใบมันอาต้อยก็สิเอาไปแกงเด้อจ้ะ คลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะเด้อ หวัดดีจ้า